เนเน่ สวัสดีค่ะ
โอ้ยหิวนมขวด
ว้าย สวัสดีป้าป้านานาก่อน
แม่สวัส
สวัสดีค่ะป้าปื๊ดเน่เน่ เลือดเต็มเลย คุณอาลูก เฮ้ยจะมากัดลูกข่อยตะเหิงหลายหลายยุงเน่เน่นั่งซื้อพัดลมเด้อ คักขนาดพื้อบ่ได้เด้เดี๋ยวนี้พี่น้อง ลูกข่อยแฮงแพ้ เฮ้ย มึง แม่เอาแซมบักมาทาให้ อีหล่าคันบ่ คันบ่ลูกขาติ่งขาดีดู มื้อนี้อีหล่าได้ไปโรงเรียนบ่ ฮะ เอ้า อีหยังไปคักๆแคกๆอยู่พุ่น ผู้ใดล่ะลูก พ่อเฮ็ดหยัง ตัวหน่อยอาบน้ำ เว้อแม่นหยังมา
ลงพอ
ตัดผมให้ไหม
โอ้ยน้ำตัวนี้
เบิ่งน้ำ บ่มีน้ำนี่เดี๋ยวนี้ น้ำมันบ่ไหลน้ำมันบ่ขึ้น
เอายังเอายัง
เออเบิ่งเบิ่งแม่ไปเอาให้เบิ่งนั่งดีๆ เออ อาบส่ำนั้นละ อาบแต่พอแล้ว อาบ ตัดผมให้ บอกให้ไปตัดร้าน บ่มีเงินให้เลยตัด ตัดให้ข้อยโลด
เล็บเรียนกันนี่อยู่
ตัดให้ข้อยโลดซั้นอืม
ตัดมาเป็นช่วง ตัดโกนหัวเอานี่แหละ
ได้โกนหัวให้เลยอืมให้มันแล้วสนุก นี่นี่ว่าพ่อผมหงอกหลายซั้น พ่อผมหงอกหลายซั้นโกน เพชรก็เลยโกนให้ สิไปหาแนวกินน้ำบ่มีเดะนี่ ข้อยบ่ทันได้อาบฮอดน้ำพี่น้องเอ้ย
อาบน้ำ นึกว่าน้ำไหล
อาบส่ำนั้นแล้วแถวพู้นโดดลงไร่นาพู้น เริ่มเขียว เขียวแล้วพี่น้อง ว่าเบิ่งผู้บ่าวส่ำน้อยอาบน้ำเด้อว่าแม่นกุมารทอง <laughs> เอ้อ <laughs> จกหยังน่ะว่าหั้น
โอ้ทำมันก็
<laughs> ทำความสะอาดติ
เออ
เอออาบน้ำ น้ำมันขึ้นห้องน้ำแล้วมันบ่ไหล น้ำมันมีน้อยเดียวก็เลยว่า เจ้าอาบ อาบโลดอาบนี่ละซั้น ข้อยเดี๋ยว อั่น บ่ทันได้ไปกรอก ต้องไปกรอกน้ำก่อน เมื่อวานเพกรอกสามรอบ ว่าสิ อั่น ขึ้น
แม่
เดี๋ยว เออ เดี๋ยวไปเอานี่ให้เนเน่ก่อนพี่น้อง อือ แล้วแล้วซั้นบ่
เออ
ป๊าดไปเอานมให้ลูกคราวเดียว แล้ว
น้ำมันมีแล้ว
ร้อนอยู่บ่ล่ะ
อ่าน้อง
ฮะ
เอ้า
<laughs>
เป็นนางมารร้ายใน ให้ลูก
โอ้ผักเจ้าคืนงามเลยแม่
เออ เบิ่งพาพี่น้องไปเบิ่งผัก
พูดอะ
เบิ่งผักข้อย
เออหมด
นี่ต้นผักปัง
หมดขั้นเลยทีนี้
ผักปัง ผักปังเอามาปลูก นี่ผักแพรวเด้นี่พี่น้อง เตรียมไว้ เตรียมไว้คือพี่น้องว่า
ไปมึงผักกับแม่ไปเนี่ย
อันนั้นผักอีตู่ ในกะละมังน่ะผักอีตู่กับผัก อ่า
ไปมึงผักกับแม่ไป
อิหยังแหน่รวมกันสามอย่าง อันนี้ก็ผักปัง โอ้ย ข้อยภูมิใจในสวนผักข้อย เดี๋ยวข้อยสิหามาปลูกอีก หมา สิหามาปลูกอีก มาเคลียร์ต้นบักหุ่งข้อย จนต้นบักหุ่งข้อยกำลังงาม เคลียร์หักเบิด อันนี้ลงบักอันนั้นไว้ ลงบักอัน ลงบักอันอิหยังอะ อืม ข้าวโพด ลงข้าวโพดไว้นี่ นี่ นี่หลุมจั่งซี้ นี่ ลงข้าวโพดไว้ ถ้าเบิ่ง เนี่ยบักหุ่งอันนี้ อันนี้ตอนแรกไก่เขี่ยไปแล้วเดะนี่ อันนี้เอามาลงใหม่ บอกตาหน่อยว่าอย่าเพิ่งเอามาลง ให้มันต้นแข็งกว่านี้ก่อน ต้นใหญ่กว่านี้ก่อน เดี๋ยวข้อยสิลงเอง เลาก็บ่ฟัง เลาก็เอามาลง เดี๋ยวมันก็มาเคลียร์ เดี๋ยวสิอ้อม เดี๋ยวจะสิอ้อมหม้องใด อืม เดี๋ยวถ้ามาเบิ่งต้นข้าวโพดมันสิขึ้นบ่ เบิ่ง ต้นบักเขียบข้อยได้มีหน่วยหนึ่งแล้วเด้ มีหน่วยหนึ่งติดหน่วยหนึ่งแล้ว เป็นดอกอยู่ อันนี้ต้นอะโวคาโดซั่น ผักอีตู่ ย่าเลาถอน ย่าเลาถอนถิ้ม ย่าเลาถอนทิ้ง เพชรก็เลย อั่น เอามาปลูกไว้ ให้ อั่น ให้ในมันโลนแหมจ้ะพี่น้องจ๋า ให้ในมันโลน แล้วก็ให้มันขึ้น ย่าเลาว่า อั่น อย่าฟ้าวเอาฝุ่นใส่มัน ปลูกใหม่ใหม่น่ะ อั่น ฝุ่นมันเค็มซั้น แม่นความเลาอีหลี เบิ่งบักเขือ เบิ่งใบหดใบแห้งเขา ฝุ่นมันเค็มซั้น ให้มันได้ ให้มันต้นใหญ่จักหน่อยก่อนจั่งใส่ซั้น ย่าว่า ต้นยอ เพเอาต้นยอมาปลูก เบิ่งผักขา แม่อันแมงจีนูนกินมันเบิด แมงจีนูนมันกินใบ ยอดกำลังแตกจะเปาะจะแปะออก ต้นทับทิม ต้นทับทิมต้นนี้ ยืนอีหลีพี่น้องเนี่ย ที่ตายก็บ่ตาย มันยามหน้าแล้งมันก็ อันนี้ลงไป แต่ว่ามันก็บ่ตาย เออ มันดีอยู่ นี่ต้นผักขา นี่ขิงเพชรซื้อมาปลูกนี่ หนึ่งต้น สองต้น สามต้นนี่ สามต้น เพชรซื้อมาปลูก พอจะใส่อัน ใส่อิหยังนะ ใส่ซุปหน่อไม้พี่น้อง อุ้ยแซ่บแซ่บเด้อพี่น้องจ๋า พี่น้อง พี่น้องถามว่าขิงหยังใบขิงหยัง ขิงเฮานี่ล่ะจ้ะพี่น้อง แต่ว่าเอาใบอ่อนมันเด้อใส่ นี่ ขิง ขิงนี่ล่ะ ขิง ขิงที่เอาหัวมันมาอั่น กินนี่ละ แล้วว่าเฮาเอาใบมันมาใส่ซุปหน่อไม้ ซุปหน่อไม้ กินกับหยังก็แซ่บ กินกับป่นก็แซ่บใบขิง ต้นผักปังเพชรกำลังซื้นมะกอมาแค่ขึ้น ต้นผักปัง ต้นบักพริก ต้นบักฮุง เบิ่งต้นบักฮุงต้นนี้ใหญ่กว่าหมู่ ต้นใหญ่กว่าหมู่ สิได้ ถ้าได้กินเบิดซุต้นก็คือสิดีเนาะจ้ะพี่น้อง เอาไปขายนำบ่ติ บ่ขายดอก แจกพี่แจกน้อง ผู้ใดอยากกินก็มาเอา ถ้ามันหลายก็จั่งเอาไปขาย ถ้ามันเหลือพี่เหลือน้องกินก่อน ให้พี่ให้น้องกินก่อนเนาะ ผู้ใดอยากได้ ผู้ใดอยากกินก็ให้เพิ่นมาเอา ให้มันเป็นหน่วยก่อน ย้านแต่มันสิบ่เป็นหน่วย เดี๋ยวเพชรสิถางเอา เอานี่ออกเคลียร์อันนี้ เคลียร์บักตำนึงนี่ ตำนิน ตำนินปลา สิเอามันออก เดี๋ยวมันเลื่อยขึ้นไป อันเพิ่นว่าผักปังมันต้องปลูกใส่อันนี้แม่นบ่พี่น้อง ผักปังนี่มันต้องหาหัวหาเฮาให้มันแม่นบ่ มันเป็นเครือบ่หึ มันก็ต้องใส่อันนี้ คือต้องหาอัน ให้มันพันขึ้นซั่นเพิ่นว่า เพชรก็บ่รู้เนาะ เพชรก็เลยเอามาปลูกจั่งซี้ ตายสิได้หาอิหยังมาฝังให้มันนั่นไต่ขึ้นเด้ซั่น เพชรบ่รู้ เพชรคิดว่าแต่มันเป็นพุ่มผักปัง เพชรบ่ เพชรบ่เคยเห็นต้นมันเนาะ เพชรคิดว่าแต่มันเป็น เป็นพุ่ม เป็นพุ่มจั่งซี้แหม เพิ่นว่าต้องหาอันให้มันพันขึ้นนำอันไม้ให้มันพันขึ้นนำเครือซั่น อืม ซั่นดอก ก็สิหาเครือไม้มันพันขึ้นเด้ นี่แหละความสุขของผู้เฒ่าเนาะ อัน ปลูกหยังก็นั่งซุมนั่งนี่เบิ่ง มื้อนี้คือทรงแดดแน่ล่ะ ทรงสีแดดแดดบรรยากาศดีดีคันนั้นคันอั่นฝนตกแหน่ก็ บรรยากาศอึมครึม เศร้าๆเหงาๆหมองๆไปจ้ะพี่น้องเดี๋ยวเพชรสิไปหาแนวกินหากับข้าวเบิ่งต้นต้นบักหุ่งอันอันนั้นน่ะอือ เอาไว้ถ้าให้มันใหญ่ก่อนเพชรบอกตาหน่อยน่ะ ไว้ให้มันใหญ่ก่อนแล้วจั่งจั่งดกมาปลูกต้นนี้งามงาม ต้นนี้มันอยู่ใกล้คนไก่บ่มาใกล้ มันก็เลยงามแหน่เป็นพิเศษ มันก็เลยใหญ่กว่าหมู่แหน่เป็นพิเศษ ไปจ้าพี่น้องคลิปนี้เพชรก็ไปก่อนเด้อค่ะ มาอวดสวนซุมื้อซุมื้อ จักสิปลูกหยัง มันบ่ทันได้ใหญ่มันก็เลยบ่ดูดูกะล่อมกะแหลมเนาะจ้าพี่น้องเนาะเดี๋ยวให้มันใหญ่ก่อนเดี๋ยวเพชรสิอั่นถางหญ้าถางหยังมันออก โอ้ยมดมดคันหลายหลาย ไปก่อนเด้อจ้าสวัสดีจ้าพี่น้องจ้า